สวัสดีครับ วันนี้สวัสดียามเช้านะครับ วันฝนตกก็ เรื่องงามยามดีแล้วครับ ก็วิธีปลูกมะพร้าวของผมก็เทคนิคง่ายๆเลยครับ ซื้อพันธุ์มะพร้าวมาแล้วก็มาชำไว้ก่อนรอฝนนะครับ ก็จะทรงอยู่ประมาณนี้ครับ ข้อดีของการชำมะพร้าวนะครับ ก็คือบางต้นที่สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะเป็นแบบว่า ต้นที่ไม่สมบูรณ์เราก็ยังยังไม่ปลูกนะครับ ก็เลือกคัดเลือกเอาแต่ต้นดีๆเอาไปปลูกนะครับ มันจะได้ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาออกผลผลิตมันก็จะออกพร้อมกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นก็สวยๆเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับ วันนี้ก็จะลงปลูก วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ บอกเคล็ดลับทุกท่านนะครับ ก็คล้ายๆอย่างหนึ่งก็คือเราทำหลุมไว้ก่อนนะครับ ที่ที่ที่ผมปลูกก็คือ ผมได้ได้ลงทำหลุมไว้แล้วนะครับ ก็พร้อมปลูกฝนตกมาเหมาะ อากาศเหมาะอะไรเหมาะทุกอย่างเลยต้นมะพร้าวพร้อม ก็ลงมือปลูกก็จะได้ความสมบูรณ์ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ สวัสดีครับผม